คือคือตอนแรกเนี่ยนะครับนุ้ยก็ก็เล่นเต็มที่นุ้ยเล่นเต็มที่อยู่แล้วนะฮะทีนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเออนุ้ยผ่อนผ่อนแล้วเราเป็นผู้หญิงคือพี่
ค่ะ
นี่ใส่เต็มร้อย
แบงค์กระเด็นนะทีตีพี่แบงค์กระเด็นเลยฮะโอ้โห
นี่ไง
นุ้ย
ค่ะ
เรารู้แล้วเออคือแบบ
ตั้งใจมาก คือ
รู้สึกว่า
อินใช่ไหมพออินแล้วแรงมันมา
ยังไง
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วนุ้ยเป็นคนที่เล่นแอคชั่นมาก่อนค่ะอย่าง
มา ฮะ
อ่า
ผลงานที่ผ่านมาอย่างอย่างตอนแรกอะความรักเจ้าชู้ประตูกรรมนุ้ยก็ต้องแบบ
เหยียบมาเชียร์
ให้เขา train เรื่อง acting เยอะเหมือนกันเพราะว่านุ้ยจะมีความเหมือนผู้ชายเยอะ
บูบู
ฮะ
แล้วพอมา
หน่อย
มามาตอนเวรกรรมเนี่ยเราก็ต้องบู๊ด้วยคราวนี้เราเลยแบบเฮ้ยเป็นตัวเองเต็มที่อย่างเงี้ยก็
เข้าทาง
โอ้โหดูลีลาวิ่งโอ้โหโอ้โห
บู๊ รุนแรงมาก
ยังไงก็หนีพ้นนะฮะอย่างเงี้ยบอกนุ้ยเบาหน่อย
รุนแรง
ดูดิ
แท็กซี่
ตามไม่ทันเนี่ย
เนี่ย แล้วแล้วจะได้ข่มขืนไหมครับอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห นี่อุตส่าห์ต้องช่วยวิ่งชะลอให้นิดนึงนะเนี่ยเมื่อกี้แต่โห
ฮะ
บูขนาดนี้นะคะเห็นได้ข่าวว่านอกจากต้องวิ่งสี่คูณร้อยขนาดนั้นแล้วเนี่ยมีฉากที่คุณนุ้ยต้องโดนเอาไปโยนทิ้งถังขยะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นช่วงที่มีร่วมกตัญญูมาเก็บศพอะไรอย่างเงี้ยคือเราเสียชีวิตไปแล้ว
โอ้แล้วไป อ๋อตายไปแล
ก็ต้องอ้ยู่ในห่อห่อผ้าจริงๆอะค่ะแล้วเขาก็จะต้องยก้เราจากผ้าแต่อันนั้นก็ทรมานนะคะ
ว โอ แล้วอยู่ในกองขยะของจริงๆเลยหรือว่าแบบ
อืม
ตรงนั้นเป็นใช่ครับเป็นกองขยะด้วยแล้วมีเป็นที่ทิ้งสารนะครับเออเราก็ต้องไปเคลียร์เคลียร์แล้วไหว้แล้วก็
ว่า โอ้ย
อืม
อันนี้ที่ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้ก็คือว่าทีมงานของเราตอนกลางคืนนะครับเจอเสียงผู้หญิงแบบกรี๊ดใส่ในรถนะครับ
เฮ้ยน่ากลัว
เราไม่ได้บอกนักแสดงไม่ได้บอกอะไรเลย <laughs> ว่า
เอาเพิ่งมาบอก
โอ้
ก็เลย
กัน
ย
ตอนแรกเราต้องไปถ่ายข้างในตรงที่ทิ้งสารนะครับที่เลื่อนออกมาตรงข้างนอกริมถนนน่ะเพราะว่าเนี่ยแหละเจอ
ค่ะค่ะ ศาลพระภูมิเต็มเลยค่ะ
อ๋อนี่
ใช่ครับเรื่องต้องย้ายออกมาข้างนอก
ตรงนั้นอืมแล้วก็มีกระเบื้องแล้วก็มีแบบ คือมีเศษแก้วบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าทางทีมงานก็เคลียร์ให้นะคะแต่ว่าก็
เศษนุ่งเศษนี่อะไรเงี้ย safe ครับ safe
แต่ศาลเนี่ยคงต้องให้อยู่ณจุดนั้นคงไม่
โอ้ไปเคลียร์เขาไม่ได้ไปเคลียร์
เคลียร์ไม่ได้ครับ
ค่ะ
ท่านไม่ได้ อะ
prop prop คงแย่เลยนะฮะไม่เคลียร์นะครับ
เอออันนั้นกองแตกน่ากลัวไปนิดนึง
คุณ
น่ากลัวมากเลยนะ
คุณเจนอย่าอินนะครับ
อินไม่อินเพราะว่าเคยเล่นฉากเดียวนะคะแค่ฉากหนึ่งไม่ใช่หนังผีด้วยที่แบบตัวเองเนี่ยจะต้องต้องตายแล้วก็ต้องแบบมาถูกรูดซิปอะถุงถุงนั้นอะแล้วรูดซิป
เหรอฮะ เป็นไงครับ อืม
อืม
แล้วเอาเข้าในในในห้องห้องเย็น
ไมโครเวฟ
ไม่ค่อย
ไมโครเวฟ
อ๋อ
เอามาเป็นไก่ย่าง
ฮะอ๋อ
เอาเข้าห้องเย็นน่ะแค่เรารูดซิปในถุงนั้นนะยังกลัวแบบใจแบบตึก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 
ใจก็แป้วเลยใช่ไหม
อือฮึ
อย่างนี้เลยอะ
แล้วของนุ้ยตอนที่โดนห่อผ้าค่ะไอ้ที่บอกว่ามันก็เจ็บอยู่เพราะว่าเขาจะยกเราใช่ไหมคะยกจากผ้าเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขายกเราไปทั้งหัว
อ๋ออันนี้จะถามอยู่ครับ
คือเขายกผมเราอยู่แล้วก็บอก
เออ
หัวฉันจะ
อ๋อ
เอ้ยแต่นี้แต่
หลุดไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่ไม่แบบไม่ร้องไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ไม่รู้ไม่ร้องเลยนิ่งมากฮะ
ไม่ร้องเพราะว่าตายไปแล้วก็แบบ
ตายอยู่ไงตายตายร้องไม่ได้
พอ
ก็บอกก็ได้
ตาย
พอพอคัดปุ๊บนั่นคือบอกโอ้ยเจ็บหนังหัวมาก
เออเอาใหม่
เออให้เขาคัดก่อนก็ได้เนาะ
เหมือนเขายกผมยาวแล้วคือเราอยู่ใน
ใช่บอกได้
เออ
นั้นแล้วทุกคนก็เงียบมากค่ะคือทุกคนตายพยายามจะหายใจให้น้อยที่สุดด้วยเลยก็เลยแบบปล่อยจนเขายกจนคัดน่ะถึงจะโอ้หนัง
อืม
เออ
หัว
โอ
ผมไม่รู้ไงอย่าง
อะไรเงี้ย
้เห็นไหมเป็นนักแสดงที่แบบว่าทรหดอดทนจริงๆโดนโดน
นี้ไม่รู้
ใช
ถึงถึงหัวขนาดนั้น
่
เล่นเป็นศพต้องอดทนนะครับ
แล้วเล่นเป็นศพต้องอดทนนะ
ใช่ค่ะ
inner ดีมากๆเลยถามคุณแดต่อกัน
อืม
ครับ
บ้างดีกว่าว่าเรื่องนี้ได้ข่าวว่าทีมงานรู้ใจสุดๆเลยทีเดียวถึงขนาดว่าลากตัวเพื่อนซี้ในวงการมาทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณเดเตชิตคุณปอยณภัทรมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้วยแล้วใครทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ครับ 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 ก็เดเตชิตนี่ก็เขียนบท นะครับทั้งสองตอนนะครับพี่ปอยก็เป็นเอ่อ
อืม
ผลงานครั้งแรกของผู้กำกับ
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้กำกับ นะครับก็มาช่วย
ค่ะ
ไฟแรง
กันจริงช่วยงานกันตั้งแต่
แดนวรเวช
ผมเริ่มกับมิวสิกวิดีโออะไรแล้วล่ะครับ
อ๋อ
อืมครับ
อืม
คู่บุญกันมา
คู่บุญคู่บุญ
ครับ
อืมเรื่อง
ใช่ไหมคะถามนุ้ยดีกว่านะคะ เพราะว่าหลังจากได้ร่วมงานกันสองสองตอนเลยใช่ไหมคะรู้สึกว่าแดนเป็นคนยังไงบ้างไหน
ค่ะ
ความรักที่แม้แต่ความตาย
ลองให้ให้ ให้คำนิยามผู้กำกับคนนี้หน่อย
ก็มิอาจพรากได้
นุ้ยว่าเขาน่ารักดีอะค่ะไม่ไม่ไม่ซาดิสหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราเวลาเราบู๊อะเรา
ซาดิสไหมหรือ
แค่
นุ้ยว่านุ้ยน่าจะซาดิสกว่าแล้วเห็นแววตาของทีมงานเป็นห่วงแต่จะบอกว่าเขาตั้งใจทำงานมากก็อย่างที่บอกว่ามีทีมงานแบบทีมงานทุกคนก็ช่วยกันทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็
ความรัก เจ้าชู้ ประตูกรรม
อืม
ช่วย train ในบางเรื่องอย่างเรื่องของซีนอารมณ์ที่นุ้ยต้องเป็นหญิงมากๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยบอกเพราะว่านุ้ยจะแบบค่อนข้างห้าวมากเนี่ย
อืม
อย่างตอนแรกก็ต้องเป็นแบบผู้หญิงที่แบบรักผู้ชายมากอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงเราเฮ้ยเฮ้ยเสียงก็ใหญ่อะไรเงี้ย
นะ
เขาก็ต้องมาคอย train ตรงนี้ให้อ่ะอันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วย
อืม เออชีวิตจริงนี่
อ่า
อืม
เบิร์ดกะโหลกหนุ่มๆอย่างเดียวนะ
ก็ดูลีลาการวิ่งนะแท็กซี่วิ่งตามไม่ทัน
ไม่เป็นจริงก็จะแบบ อ๋อ
ใช่
ค่ะ
อ่านั่นคือบันทึกกรรมนะครับอย่างที่บอกไปแต่ตอนนี้คุณแดนมีผล
แหม
ครับ
งานการกำกับละครด้วยใช่ไหมเอ้ยเป็นผู้จัดละครด้วยกับสืบสวนป่วนรักนะครับและตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะจะมีคุณนุ้ยสนใจสักตอนไหม
ครับ ครับผม โอ้ยินดีมากเลยครับ
นี
แต่ไม่เอาเป็นศพแล้วนะครับ
่
เหรอเหรอฮะโอ้ย
ไม่ขอได้เป็นศพอีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมร่วงหมดเลยแหมนะคะแล้ว
ครับ ก็
นะ
ตอนนี้ดำเนินการถ่ายทำไปได้เยอะขนาดไหนแล้วคะ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้เสร็จก็เหลือฉากฉากจบนะครับ
โอ้ ก็ใกล้จบเสร็จแล้ว
เป็นบู๊ใหญ่ๆเลยครับตอนจบอีกที
อื ม
อืมเห็นเบื้องหลังคุณแดนหัวเราะ
หนึ่ง
<laughs> ตลอดเวลาเริงร่าปาจิงโกะ
ผมผมก็อย่างนี้แหละครับชีวิตผมไม่เครียดอะไรครับ
เขาเป็นคนอารมณ์ดีจริงๆค่ะเพราะ
ไม่
นะฮะ
ว่าเวลาหันไปก็ชอบหัวเราะบางทีแบบดังมากจนเราตกใจหัวเราะอะไรกันอะไร
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
เราไม่ได้หัวเราะคนเดียวทีมงานและเพื่อนๆทุกคนเขาจะหัวเราะเสียงีดังๆด้วยกัน
โหก็ด สร้าง
อ๋
อะไรเงี้ย
เสียงหัวเราะและความ
อ
อืม
รื่นเริงในกองถ่าย
แต่ละ แต่เราเห็นแดนในหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะทั้งแบบแสดงเองกำกับเองเป็นผู้จัดก็ด้วยอะไรต่างๆนานาแล้วรู้สึกว่าตัวเองบางทีแบบมันเครียดไหมเหมือนเราโตเร็วผิดปกติหรือว่าอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ครับ ครับ อืม โอ้โหเรียกว่าปกติ
โตเร็วผิดปกติ
ฟังดูแล้วเหมือนแบบว่า
ฮอร์โมนผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เรื่องการงานการ
กำลังจะ
โต
งาน
กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด
ไวเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไม่หรอกครับ ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็แล้วก็แล้วก็ทำเต็มที่อย่างก็อย่างที่ได้เห็นเห็นกันว่าผมทำงาน
เป็นผู้ใหญ่
อืม
ผมชิลมากครับ ผมก็
อืม
ผมก็แบบสนุกสนานกับงานไม่ไม่เครียดครับ แล้วก็ทีมงานก็รู้ใจกันอยู่แล้วครับอืม
อืมก็ดีเนาะ
อืมรักในสิ่งที่ทำเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนจะพิสูจน์ฝีมือตัวเองในเรื่องของสืบสวนป่วนรักเขาบอกเสาร์นี้นะฮะลงเรียบร้อยนะครับในวันเสาร์กับบันทึกกรรม
ครับ ครับผม
คุณแดนฝากอะไรหน่อยไหมครับ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลงานกับหนังจอเล็กครั้งแรกนะครับ ก็บันทึกกรรมตอนหนึ่งตอนสองเชื่อมกันเลยนะครับ ก็เต็มที่แล้วครับสุดๆในการกำกับครั้งแรกอันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนุ้ยฝากอะไรหน่อยนะครับ
ค่ะก็อยากให้เป็นกำลังใจให้เพราะว่าก็คือเป็นการกำกำกับหนังของแดนด้วยหนังเล็กเรื่องแรกแล้วก็ตัวนุ้ยเองก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะก็
ผลงานครั้งแรกของผู้กำกับไฟแรง แดนวรเวช
ยังไงก็ให้ติดตามแล้วคิดว่าตื่นเต้นน่าเร้าใจน่าสนุกมาก
อืม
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 ดี
วันเสาร์ที่สิบเก้านี้นะครับและเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับบ่ายสี่โมงเย็นสิบห้านาทีนะฮะและเรื่องผล
ใช่ ค่ะ
อืม
งานเพลงครับคุณแดนอยากทราบ
งานเพลงกำลัง
แม้แต่ความตาย
กำลังลุมๆอยู่นะ <laughs> ตอนนี้
ดูจากสภาพการทำงาน
เดี๋ยวครับ
เยอะเหลือเกิน
เขาแล้ว
เยอะเหลือเกิน
คงต้องไปทำในความฝันแล้วอ๋อ
ครับ
อืม
ว่างานรัดตัวตลอดเวลา
นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับยินดีมากครับ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
เสาร์นี้ต้อง
ขอบคุณครับ
คะขอบคุณค่ะ
ติดตามนะครับคุณผู้ชมครับ